วันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารประจำวันที่น่าสนใจเกี่ยวกับ cryptocurrency และก็บิตคอยน์กันนะครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาวคริปตีคาเรนโซเอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมุมมองเกี่ยวกับกราฟ ในมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 นะครับ ซึ่งผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารต่างๆ มาพูดคุยถึงข่าวสารในโลก cryptocurrency ประจำวันกันนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ก็คือเกรนี่นะครับ เพื่อนๆสามารถไปซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ เพื่อนๆก็เป็นขนมธัญพืชอัดแท่งนะ ก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ โอเคเรามาฟังข่าวสารประจำวันกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข่าวสารเกี่ยวกับ Solana แล้วก็ ethereum นั่นเองนะครับ เขาได้บอกว่าธนาคารระดับโลกเนี่ย Bank of America เนี่ยนะครับ ได้บอกว่า Solana เนี่ยสามารถโค่น Ethereum เพื่อเป็น วีซ่าในโลก cryptocurrency ได้นั่นเอง เนื่องจากเขามองว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโดยอ้างถึง DApp เนี่ยนะครับมากกว่า 400 รายการเนี่ยกำลังรันอยู่บน chain Solana นั่นเอง อันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า Solana เนี่ยมีแววที่จะเติบโตมากกว่านี้ได้หรือเปล่า หรืออาจจะเติบโตได้มากกว่านี้หลายเท่าเลยทีเดียว ซึ่งผมลองได้เอาข้อมูลในส่วนของการเติบโตของ Solana แล้วก็ Ethereum มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งในส่วนของ Ethereum เนี่ยจะเป็นไอ้สีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ มาจากจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ Solana ก็คือเส้นสีแดงๆนะครับ เพื่อนๆลองมองภาพว่ามันเติบโตคล้ายๆกันหรือเปล่านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเติบโตแบบใกล้เคียงกันในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้เป๊ะหรือขนานกันขนาดนั้น แต่โดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะคล้ายกัน ซึ่งเขามองว่าช่วงอนาคตเนี่ยมีโอกาสมากๆนะครับ ที่ Solana จะเติบโตไปที่ 1,000 US ดอลลาร์นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ Solana เพิ่งจะอยู่ที่ประมาณ100 กว่าๆจนถึง 200 โดยประมาณเนี่ยนะครับ ฉะนั้นใครที่ถือ Solana ก็ลองลุ้นลองกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ โอเคนี้ก็คงจะเป็นข่าวดีที่น่าประหลาดใจสำหรับคนที่เป็นชาวเหมืองขุดอะเนาะ ซึ่งเขาได้บอกว่าเนี่ยครับจากข้อมูลของสยามบล็อกเชนเขาได้บอกว่านักขุดรายหนึ่งได้พบกับบล็อกที่ได้รับเงินรางวัล 6.25 BTC เลยทีเดียวนะครับ มีโอกาสเจอเนี่ยถึงกับ 1 ในล้านเลยนะครับ เพื่อนๆก็ผมก็ดีใจกับชาวเหมืองขุดคนนั้นด้วยนะครับ ก็ดีใจกับเพื่อนๆคนนั้นด้วยนะคงจะโชคดีมากๆนะครับ เหมือนถูกรางวัลลอตเตอรี่เลยนะครับ ซึ่งมูลค่าปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 260,000 เหรียญโดยประมาณณราคาบิตคอยปัจจุบันนะ ซึ่งถ้าถือไว้แล้วบิตคอยมีการเติบโตเนี่ย โอ้โห ก็ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะครับ ว่าจะรวยขนาดไหนนะครับ และที่สำคัญในช่วงของโอกาสเติบโตของบิตคอยในแต่ละสัปดาห์นะครับ ซึ่ง ที่สำคัญเลยเนี่ยในสัปดาห์หน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสเขียวมากกว่าแดงนะครับ ซึ่งเกือบครึ่งๆนะครับ ประมาณ 60-40% ซึ่งเขียวอยู่ที่ประมาณ 60% แดงอยู่ที่ 40% เรามาลุ้นกันครับว่า อาทิตย์หน้าหรือสัปดาห์หน้าเนี่ยมีโอกาสที่ BTC จะปิด เป็นเขียวหรือเปล่านั่นเอง ซึ่งก็อาจจะทำให้คริปโตหลายๆตัวเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นก็เป็นไปได้ก็คงจะใจชื้นกันไปในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งปรากฏว่าในส่วน Fear and Greed Index ก็ยังอยู่ในสถานะ Extreme Fear อยู่เหมือนเดิมนะประมาณเวลาประมาณเดือนนิดๆแล้วนั่นเองนะครับ ก็ ลำใหญ่เหลือเกินนะฮะ คือมาในส่วนของข่าวตรงนี้นะครับ เขาได้มองว่า Bitcoin เนี่ยก่อนหน้านี้มีโอกาสมากๆเลยที่จะร่วงลงไปถึง 30,000 แล้วก็ 35,000 โดยประมาณ แต่ในทางกลับกัน Bitcoin กลับมีการดีดตัวมายืนที่ 40,000 ได้ แล้วก็มีการที่ไป test บริเวณแนวต้านสำคัญที่ 44,000 ได้ กลับกันในส่วนราคาปัจจุบันที่เรายืนประมาณได้ร่วงลงไปจาก 40,000 เนี่ยจนถึง 39,600 เนี่ย Sto เนี่ยได้มีการเริ่มตัดขึ้น แล้วแท่งเทียนก็ได้มีการปรับตัวขึ้น ฉะนั้นมีโอกาสมากๆที่ BTC เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นใน short term นั่นเองนะครับ และสิ่งสำคัญเลยเรามาดูในส่วนของ Demand Zone ของ Bitcoin ที่ได้วิ่งเป็น curve จากเส้นสีชมพูชมพูเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าถ้ามันมีโอกาสเนี่ยกลับมา test บริเวณตรงนี้หรือราคาประมาณแนวรับที่ 40,000 หรือ 39,760 เนี่ย แล้วสามารถยืนได้เนี่ยนะครับ มีโอกาสมากๆที่ BTC จะเด้งอีกครั้งหนึ่ง ตามเส้นโมเมนตัมสีฟ้าๆนะครับ ไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ประมาณ 98,000 เหรียญหรือประมาณ 100,000 เหรียญโดยประมาณเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่นั่นเองนะครับ โอเค แต่สิ่งที่น่าจับตาต่อไปภายในไม่กี่วันที่จะถึงนี้ก็คือน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะก็วันที่ 14 นะมันก็วันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งจะมีในส่วนของสัญญาณออปชันขนาดใหญ่ ที่ผมได้อัปเดตในสมาชิกของผมในกลุ่มเหาฉลามไปแล้วว่า นะครับมีโอกาสในส่วนของสัญญาณออปชันที่จะเกิดขึ้นในพรุ่งนี้เนี่ย นะครับมูลค่ากว่า 750 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนะครับมีคนมองว่าถ้า ราคาใครที่เปิด call เนี่ยหรือมองว่าราคา BTC เนี่ยปิดเหนือ 46,000 ได้เนี่ยนะครับเขามีโอกาสที่จะทำกำไรนะครับ รวมกันกว่า 125 ล้านดอลลาร์นั่นเอง ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะน่าได้รับได้ลุ้นหรือ ถ้าเราลองไปดูกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยก็จะมีโซนแนวรับแนวต้านที่สำคัญบริเวณนั้นพอดีนะครับ ฉะนั้นผมมองว่าในช่วงวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย Bitcoin จะวิ่งอยู่ราคาราวๆประมาณ 40,000 จนถึง 46,000 โดยประมาณเนี่ยเป็นไปได้นะครับ เนื่องจากคนที่เปิด put เนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องหวังให้ราคา Bitcoin เนี่ยหรือหาทางทำให้ราคา Bitcoin ต่ำกว่า 42,000 ให้ได้นั่นเองเขาถึงจะได้กำไร ฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่า Bitcoin ในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะวิ่งต่ำกว่า 42,000 รวมถึงวิ่งไปสูงกว่า 46,000 ดอลลาร์ก็ยังเป็นไปได้อยู่ฉะนั้นเพื่อนๆจับตาดูให้ดีนะครับเนื่องจากมันเป็นปริมาณขนาดใหญ่มากๆนะครับในสัญญาในวันที่ 14 ในวันพรุ่งนี้นั่นเองฉะนั้นจับตาดูให้ดีหรือใครที่เทรดฟิวเจอร์ก็ระวังความผันผวนเอาไว้ให้ดีนะครับเพื่อนๆซึ่งข่าวต่อไปนะครับได้มองว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยที่ถือ Bitcoin 20% นะช่วงเวลานี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับเนื่องจากในส่วนของกระแส Bitcoin ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วที่สำคัญเลยก็ในช่วงของประมาณวันที่ 11 เนี่ยได้มี BTC ถูกโอนออกไปนะครับประมาณ 29,371 BTC เลยทีเดียวในช่วงวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเราลองมาดูแนวรับแนวต้านสำคัญของ Bitcoin กันต่อไปแน่นอนครับถ้าผมได้พูดไปเมื่อกี้ก็ในส่วนของสัญญาออปชันที่จะหมดอายุในวันพรุ่งนี้ ซึ่งถ้าฝั่ง call เนี่ยจะมองว่า BTC ควรจะไปยืนเหนือ 46,000 แต่ในส่วนของฝั่ง put เนี่ย BTC ต้องยืนต่ำกว่า 42,000 ฉะนั้นโซนแนวรับแนวต้านสำคัญมันเลยอยู่บริเวณโซนนี้แล้วที่สำคัญเลยครับบริเวณ 45,500 เนี่ยมันเป็นบริเวณโซนแนวต้านสำคัญมากๆทั้งบริเวณโซนแนวต้านของราคาแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย EMA 20 นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งมันเป็นแนวต้านที่สำคัญมากๆซึ่งผมมองว่า อาจจะยากหน่อยนะที่จะผ่านไปได้เนี่ยนะครับด้านบนเนี่ยนะในครั้งแรกเนี่ย ผมมองว่าก็เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับซึ่งถ้ามันหลุดร่วงลงมาเนี่ยมีโอกาสกลับลงมา test 40,000 อีกครั้งหนึ่งเนี่ยยังเป็นไปได้สูงอยู่นั่นเองและมันก็จะสอดคล้องกับคนที่เปิดสัญญา Put Option ที่หวังว่าจะให้ราคา Bitcoin ต่ำกว่า 42,000 ดอลลาร์อยู่เช่นเดียวกันฉะนั้นจับตารอดูไว้ให้ดีนะครับแต่ผมก็อยากให้มันขึ้นไปนะต่อมาเรามาดูในส่วนของ Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum เนี่ยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ประมาณ 3,536 ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญของเส้น EMA 20 ด้วยนะครับฉะนั้นผมมองว่าใน short term Ethereum มีโอกาสที่จะเด้งไปถึงได้แล้วก็กลับลงมา test แนวรับสำคัญใหม่ที่ประมาณ 3,370 อีกครั้งหนึ่งหรือ 3,350 อีกครั้งหนึ่งซึ่งแนวรับสำคัญของ Ethereum เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,652 เนื่องจากจะเป็นแนวรับสำคัญของไส้เทียนตรงนี้นะฮะและอีกอย่างหนึ่ง Ethereum ก็ยังคงวิ่ง sideway down ในกรอบ trend line ขาลงอยู่นั่นเองไม่สามารถผ่านเส้น EMA ต่างๆไปได้เลยนะใน short term ขณะนี้นั่นเองนะครับต่อไปมาดูในส่วนของ BNB บ้างตอนนี้ BNB ก็ได้มีการกลับตัวได้สวยงามนะครับตั้งแต่ช่วงราคาประมาณ 400 เนี่ยแต่ตอนนี้เรามาเจอแนวต้านสำคัญที่เส้น EMA 20 แล้วก็คือราคาประมาณนะครับ485ถึง490ประมาณซึ่งผมมองว่าน่าจะยังไม่ผ่านในครั้งแรกนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าสามารถผ่านไปได้เนี่ยราคาต่อไปที่ BNB จะเติบโตไปได้ก็คือ 452 โดยประมาณ ฉะนั้นเพื่อนๆวางแผนจำกัดความเสี่ยงไว้ให้ดีนะครับ แต่ BNB ยังมีโอกาสกลับลงมา test แนวรับสำคัญที่ประมาณ 440 ได้อีกอยู่นะครับเพื่อนๆฉะนั้นเพื่อนๆวางแผนให้ดีเนาะ ต่อไปมาดูในส่วนของ Solana เนี่ย Solana ก็มีโอกาสมากๆนะครับที่จะไป test ประมาณ 159 โดยประมาณนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวต้านสำคัญของเส้น EMA นั่นเองนะครับ และตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นสำหรับ Solana เลย ฉะนั้นผมมองว่าน่าจะเป็นการพักตัวสำหรับวันนี้วันพรุ่งนี้ซะมากกว่า และตัวต่อไปที่สำคัญเลยคือ ADA เนี่ย ADA ได้เกิด bullish divergence เกิดขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังมา test เส้น EMA ที่สำคัญ ฉะนั้นถ้ามันสามารถยืนที่บริเวณ 1.286 ได้เนี่ย มีโอกาสมาก ๆ ที่จะไป test บริเวณ 1.370 แต่ถ้าไม่สามารถผ่าน 1.286 ได้ มีโอกาสร่วงต่อลงมา test ที่นะครับ 1.279 และ 1.188 โดยประมาณเนี่ยมีโอกาสอยู่นะครับ ฉะนั้นต้องรอดูว่า ADA จะสามารถยืนไหวไหม เนื่องจากถ้าไม่สามารถยืนไหวได้เนี่ยมันจะเป็นการยก low ต่ำลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอเค เรามาดูต่อไปในส่วนของ Bitcoin ในภาพใหญ่ ๆ กันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆลองมองภาพในปี 2011 ปี 2013 2017 และ 2021 ก็คือปัจจุบัน ซึ่งเรายังคงอยู่ใน trend line หลักที่สำคัญในภาพ long term ของ Bitcoin อยู่นั่นเอง ฉะนั้นเรายังไม่ได้หลุดแต่อย่างใด ดูตั้งแต่ปี 2011 นะครับ มีการมา test trend line test trend line แล้วก็มีการเด้งขึ้นเลย ปี 2013 เด้งมา test trend line แล้วก็มา test อีกรอบหนึ่ง test ประมาณ 2 รอบนะครับ ถ้าเราดูตามในอดีต มีแค่ปี 2017 เท่านั้นที่มา test เด้งรอบเดียวแล้วก็เด้งพุ่งพรวดขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นจรวดไปเลยนะฮะ แต่ปี 2021 เนี่ยเริ่มจะทำพฤติกรรมคล้ายๆกับปี 2011 และ 2013 เนื่องจากเป็นการมา test trend line 2 ครั้งนั่นเอง ฉะนั้นเรามีโอกาสในการเติบโตอยู่ ถ้า BTC ยังไม่ได้หลุด trend line บริเวณนี้ หรือราคาประมาณ 39,000 เนี่ย ถ้ายังไม่หลุดนะ ผมมองว่านะ มองตัวเลขกลมๆมานะครับ ถ้ายังไม่หลุดโซนเนี้ยผมมองว่ายังมีโอกาสอยู่นั่นเองนะครับ ในมุมมองของผมจาก trend line ตรงนี้นะ โอเค ต่อไปเรามาดูในส่วนของการเติบโตของ BTC ของคุณเทปเด็กกันบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเรามองในภาพตรงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงเก็บสะสมของยังไม่ใช่ช่วงเป็นช่วงเติบโตหรือช่วง bull run รอบใหญ่นั่นเอง ซึ่งการที่จะเติบโตเป็น bull run เนี่ยมันคือกรอบสีเขียวๆ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเติบโตแบบ extension ในระดับหนึ่งพอสมควร แต่ปัจจุบันเรายังอยู่ในกรอบสีแดงๆอยู่เลย ฉะนั้นจุด bottom ของกรอบสีแดงๆเนี่ยมันอยู่สักราคาประมาณเกือบจะ 30,000 เลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นเรามีโอกาสอยู่ที่ BTC จะลงมา test 30,000 อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นใครที่ยังรับความเสี่ยงไม่ได้ควรจะแบ่งเป็นไม้หลักๆนะครับ ที่โซนด้านล่างก็คือบริเวณราคา 30,000 ไว้ไม้หนึ่ง ซึ่งจะเป็นไม้สำคัญมากๆ แล้วก็จะเป็นไม้ที่เราไม่ควรหลุดเลยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆควรแบ่งไม้ถัวเฉลี่ยป้องกันความเสี่ยงเอาไว้ด้วยเนาะ และสุดท้ายนี้ผมก็เอาให้ดูนะครับในส่วนของสัญญาณ Max Pain ที่ผมได้พูดไปเนี่ยมันก็คือราคา 44,000 โดยประมาณในช่วงของวันที่ 11 วันที่ 14 ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ฉะนั้นเพื่อนๆวางแผนกันให้ดีนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งก็คือเกรนี่นั่นเองเพื่อนๆสามารถไปซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกเหาฉลามทุกคนที่ให้การสนับสนุนผมรวมถึง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การรับชมและก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับยังไงลืมวางแผนจำกัดความเสี่ยงอยู่เสมอผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูก เพื่อนๆเอาไปวางแผนแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจต่อเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผู้ชายคนนี้เลยนะครับได้มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อนะถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนหรือผมพูดผิดตรงไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยผมยินดีรับฟังแล้วก็อ่านทุกความคิดเห็นนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้แล้วอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่ก็วานมากับผมนะครับสวัสดีครับ